ครับผม
ก็มาสติปัฏฐานสี่เลยละกัน
อ่าอ่า
ครับ
เอาง่ายๆแล้วกันให้เข้าใจว่าเขาบอกฐานของของการฝึกปฏิบัติในเรื่องของสตินี้แล้วกันนะสติปัฏฐานฐานใช่ไหม
ครับผม ฐาน
ฐานของเรื่องสติเออการจะฝึกสติยังไงบ้างเอาใหม่ถ้าจะเคยเล่าให้ฟังคือว่าสติมีสองตัว
ครับ
สติคือที่รู้เดินยืนนั่งนอนเจ็บ เอ่ออะไรไม่รู้แหละ เหงื่อออกเปียกแห้งอย่างนี้เนาะคือรู้ณปัจจุบันรู้ปัจจุบันว่าทำอะไรอยู่นี่ก็เป็นสติหนึ่งตัว
อืม
ถูกไหมแต่สติไม่ได้มีตัวเดียวสติสามารถขยายไปเป็นสัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อมได้ ในแบบที่หนึ่งก็คือว่าแทนที่จะรู้มืออย่างเดียว ก็คือรู้ทั้งตัวว่านั่งอยู่ว่าพูดอยู่ว่าคิดอยู่ว่าเครียดอยู่ว่าง่วงอยู่อย่างเงี้ย อันนี้คือเรียกว่าสติกับสัมปชัญญะ อันนี้เคลียร์ไหม
ครับ
โอเคถัดมาของสติก็คือว่าสติที่เป็นตัวคัดกรองเหมือนทหารยามอยู่ข้างหน้าที่บอกว่าอะไรเกื้อกูลกับชีวิตมากอนุญาตให้เข้าอะไรไม่เกื้อกูลกับชีวิตไม่ให้เข้าเขาเรียกกุศลกับอกุศล
อืม
ครับ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย ทั้งกายทั้งใจนะเรารู้ว่าอะไรมาทำอะไรกับร่างกายแล้วไม่ดีเราก็ไม่ทำถูกไหมเออเราคงไม่ <laughs> ซาดิสไม่รู้สิอาจจะมีบ้าง
ชอบเสพความเจ็บปวด
อันนั้นคือเขาเขาคิดว่า เขาคิดว่าเกื้อกูลกับเขาไงเขาคิดว่าเกื้อกูลเขาคิดว่ามันเป็นกุศลกับเขาอันนี้แล้วแต่อันนี้อีกเรื่องนึงแต่ความหมายก็คือว่าอะไรที่มันเกื้อกูลมันดีกับชีวิตเอาอะไรไม่เกื้อกูลไม่เอาอันนี้คือเป็นสติตัวที่สอง
ครับผม
การฝึกสติต้องมีทั้งสองตัวอย่างนี้ก่อน เห็นไหมฐานของสติก็จะมีแค่นี้แหละไม่ได้มีเรื่องอะไรซับซ้อนอันนี้วิธีการจะฝึก
อืม
มันฝึกยังไงวะอยู่ดีไปฝึกรู้ว่าง่วงเหรออะไรเงี้ย มันก็เลยต้องมีลำดับของมันซึ่งบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วตรงสุดละ
อืม รัดสุดแล้ว
ก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะว่าไงแล้วแต่ก็นั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกแล้วก็ให้ใช้เรียกว่าสติปัฏฐานสี่มีแค่สี่ข้อเองมีแค่สี่ข้อแล้วไม่ได้ซับซ้อนเลยเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรไปทำกับอะไรมันรู้ด้วยตัวมันเอง
ครับ ครับ
สำคัญคือตรงนี้นะคือ อันแรกก็คือกายในกายชื่อก็บอกอยู่ว่ากายในกายไม่ได้บอกว่าคิดในกาย เห็นไหม
ครับ
ไม่ได้บอกให้ฟีลลิ่งในกายแต่บอกให้กายในกาย
ทันกันไหมครับ ทันไหมครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายก็จะมีกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตแล้วก็ธรรมในธรรม เนี่ย
ครับ
มีแค่นี้ซึ่งอย่าเสลอ ข้ามขั้น อย่างเงี้ยเนาะครูบาอาจารย์ท่านพูดไม่ผิดเวลาท่านพูดไปเรื่อยๆท่านพูดถึงเรื่องจิตละไปพูดถึงจิตในจิตละไปธรรมในธรรมก็ท่านพูดถูกแล้วเพราะท่านไปถึงตรงนั้นแล้วท่านก็เล่าให้ฟังไปเรื่อยๆแต่พอเรามาฟังในขั้นสูงๆแล้วอ่ะเราก็บอกว่าดูจิตเลยดูจิตเลยดูจิตเลยอย่างเงี้ย รู้จักว่าจิตคืออะไรอ่ะ ถ้ายังไม่รู้อ่ะอย่าอย่าพึ่งอะไรเงี้ยก็แค่ทำไปก่อนมันพื้นฐานเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมีร่างกาย
อืม
สัตว์มีร่างกาย และสิ่งสำคัญที่วิเศษที่สุดที่คนชอบลืมซึ่งไม่เข้าใจว่ามันเป็นบ้าอะไรกันคือ ร่างกายมันไม่เคยโกหกเรา มนุษย์มีร่างกายและร่างกายไม่โกหกเราคนยังโกหกกันได้หลอกลวงกันได้แกล้งกันได้พูดตรงบ้างไม่ตรงบ้างรักษาน้ำใจได้
อืม
แต่ร่างกายมันไม่เคยรักษาน้ำใจเราเลย ใช่ไหม เราอยากจะนอนอย่างเงี้ยแบบอยากนอนมากแต่มันไม่ง่วงอย่างเงี้ย ดูดไปเยอะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ง่วงอ่ะก็ไม่รู้อ่ะเอออยากจะกินหรือกินพอแล้วก็ยังอยากยัดเข้าไปอีกอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยคือปฏิกิริยาทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่เคยไว้หน้าเราเลยอ่ะ มันหิวอย่างเงี้ยทั้งที่เราบอกว่าเราก็อ้วนละ ไม่อยากกินแต่มันหิวว่ามันไม่ไว้หน้าเราเลยอ่ะนิดนึงแบบเออเกรงใจกันนิดนึงก็ไม่ได้ไงเพราะนั้น
เหมือนเราจะทำงานมันจะป่วยมันก็ป่วย
เออใช่
ห้ามไม่ได้
แป๊บนึงก็ไม่ได้ <laughs> บอกว่าเดี๋ยวค่อยป่วยก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ป่วยเลย
ป่วยเลย
<chuckles>
ใช่ไหมมันมันไม่บอกสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นคือความหมายก็คือว่าร่างกายเนี่ยมันซื่อสัตย์กับเราที่สุดเราควรจะเชื่อใจร่างกายเราอย่าเพิ่งไปเชื่อคนอื่นเพราะฉะนั้นเราแค่รู้มันไปซื่อๆมีหน้าที่รู้ไม่ได้มีหน้าที่คิด ร่างกายมันเป็นยังไงให้ร่างกายมันรู้อย่างนั้น หลักการมันคือแค่นี้เจ็บมันก็เจ็บไม่ต้องมาคิดว่าอ๋อเรารู้ว่าเราเจ็บไม่ไม่ใช่แต่เจ็บคือเจ็บจบ แค่นั้นเลย นั่นเลยหิวก็โอเคคือให้ไปรู้ว่าหิว ถ้าหิวแล้วไม่รู้ว่าหิวคือหิวแล้วไปคิดอย่างอื่น แต่ส่วนใหญ่เราจะทนเวทนาไม่ได้ เราก็เลยจะกลับมาโดยการหาอะไรกิน
อืม
แต่ถ้าก่อนหน้านั้นเราให้รู้ก่อนว่าหิวคือหิวง่วงคือง่วงอยากคืออยากเจ็บคือเจ็บอย่างเงี้ย ให้รู้ว่าร่างกายนี่โอเคไหม ร่างกายนะร่างกายอย่าไปคิดแทรกแซงมันนะเออประมาณนี้ กายในกาย รู้แค่กายในกายก็คือรู้สติถูกปะรู้ว่ายกทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ให้มีให้มีสติกำกับ
แค่นั้นเลย ใช่
คือไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้รู้ตัวก็ได้
ไม่จำเป็น อ่าขอให้รู้
อย่างเมื่อกี้มีคนบอกว่ากวาดบ้านถูบ้านได้ไหมคะ ได้
อ่า
เอออันนี้ดีที่สุดเลยคือบอกว่าเวลาคนมาถามเรื่องการแบบนั่งสมาธิทำไมไม่ได้
ล้างจานได้อืม
ครับ
พูดเหมือนกันทุกคนถูกไหมถ้าเคยได้ยินแล้วก็บอกว่า
อ่า
ครับ
พี่นั่งไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เวลาเราไปปฏิบัติธรรมตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยถ้าวัดที่เขาปฏิบัติถูกต้องเขาก็จะให้ใช้ร่างกายก่อนเสมอ ทำไมไม่เห็นล่ะเวลาไปถึงเขาใช้กวาดลานวัดให้ล้างส้วมให้หยิบจับนู่นยกนี่ล้างจานอยู่ในในห้องครัวอย่างเงี้ยล้างจานหยิบจับอะไรบริโออะไรเทหมดเลยพอใช้ร่างกายเยอะๆมันจะได้ตัดปริโภคหรือตัดความวุ่นวายใจออกไปได้
อืม
อืมเพราะฉะนั้นร่างกายสำคัญมาเป็นเบอร์หนึ่งต้องทำให้เป็นก่อนถ้าทำไม่ได้อย่างอื่นทำไม่ได้ อันนี้คือกายในกาย
ครับ
ครับผม
เวทนาคือความรู้สึกชอบไม่ชอบเฉยๆความรู้สึกเนี่ยมันจะมาพร้อมกับร่างกายเสมอ
อ๋อพร้อมๆกัน
เช่น ตีแล้วไม่ชอบความเจ็บเฮ้ยแต่บางคนชอบนะอ่ะอ่าถือว่าโอ้ยชอบอะสะใจ ก็มีแสดงว่าเขามีเวทนากับสิ่งเหล่านี้หรือตีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเฉยๆความรู้สึกทั้งสามอย่างนี้เขาเรียกว่าเวทนา ซึ่งส่วนใหญ่เกิดกับร่างกาย หิวเราจะรู้สึกว่าไม่ชอบหิว เนี่ยนะ นอนไม่พอตื่นมาหงุดหงิดเพราะเราไม่ชอบว่าเรานอนไม่พอ
อืม
นี่เนาะ คือชอบไม่ชอบไม่ใช่สาระสาระสำคัญคือรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองอะไม่ชอบ ทีเนี้ยโดยไม่ต้องไปทำอะไรมานะว่าฉันไม่ชอบว่าฉันนอนไม่พอก็แค่รู้ตัวว่าฉันนอนไม่พอเกิดความรู้สึกไม่ดีกับมัน อย่าไปลบหรือไปรังเกียจมัน สาระสำคัญมันคือตรงนี้ อืมรู้ว่าฉันไม่ชอบรู้ว่าฉันหิวเกิดเวทนาหรือเกิดความทุกข์ทางกายว่าต้องร่างกายต้องการอาหาร ก็รู้ ความรู้สึกนั้น
อืม
นี่คือเวทนาในเวทนาไม่ต้องไปคิดว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าเราหิวไม่ใช่ แต่เราแค่รู้ไปแบบซื่อๆโง่ๆอ่ะ นี่คือเวทนา
ซึ่งในความเป็นจริงเวทนามัน มันไม่มีช่วงไหนที่ไม่มีเวทนา
ถูก
มัน ถ้ามันไม่ทุกข์ก็สุข ไม่สุขก็เฉยๆ
อืม
งั้น
ก็ต้องมีสติกำกับอีก
งั้นแสดงว่าตอนที่เรานั่งสมาธิ อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเรา อ่า ยึดลมหายใจแล้วกันเข้ารู้ว่าเข้า
อืม
รู้ว่าออก นี่ก็คือการมีสติรู้ที่กายแล้ว
ดูที่กายละอ่านะ
อาแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความสุขนะ แต่ก็ ร เรารู้เวทนาแล้ว ถูกต้องไหมครับ?
เราสามารถทำละเอียดได้มากกว่านี้อีกเช่นลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออก
คือจิต อา อา
ตอนแรกเนี่ยเราก็มีพยายามอยากจะบังคับมันก่อนถูกแล้วไม่ไม่ได้แปลกอะไร
ครับครับ ครับ
พอเราบังคับมันเข้าออกเข้าออกเราเห็นไหมว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
อืมร่างกายมันเปลี่ยนแปลงแล้วพอเข้าเยอะไป ไม่ชอบ อยากเอาออก
เราก็ต้องรู้ว่าไม่ชอบ
ก็เป็นเวทนาถูกไหม
ครับใช่ครับ
อืม
เออสั้นไปอยากเอาอีก
ครับ
อืม
ไม่พอก็เป็นเวทนาเนี่ยเราก็รู้นี่ อ่ามันก็ซื่อเราก็ซื่อสัตย์กับมันไงก็คือขอให้รู้ว่าร่างกายมันเป็นแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยเราบังคับมันก็เป็นแบบนี้แหละเออแล้วเวทนามันก็คือแบบนี้ว่าสั้นไปยาวไปไม่ชอบหายใจติดขัดก็ก็รู้มันไป
ครับ
เนี่ยอันนี้คิดแค่ลมหายใจเข้าออกก็ยังรู้ได้เยอะขนาดนี้เลย
ครับ
ลมหายใจเข้าออกก็สามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นการพัฒนาสามอย่างก็ได้เหมือนกันใช่ไหมถ้าเราบอกว่าอยากพัฒนาเรื่องพฤติกรรม เราก็จะรู้ว่าพฤติกรรมของเราการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย ทำแล้วมันมีผลกระทบกับข้างนอกไหม นี่เนาะ
อืม
การลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันทำให้จิตใจเรามันตั้งมั่นอยู่กับอะไรอย่างหนึ่งหรือเปล่าอ่ะก็ใช่เนาะ
ครับ
ลมหายใจออกก็ยังเห็นเป็นปัญญาอีกว่าเห็นไหมล่ะลมหายใจอ่ะใครมันจะบ้าหายใจเข้าอย่างเดียว ถูกไหม
ครับ
ใครมันจะบ้าหายใจออกอย่างเดียว เห็นไหม แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเนาะเออเนี่ยเราก็เห็นว่าเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆเราจะทำยังไงเราวิเคราะห์ที่มาที่ไปของมันอ๋อเป็นเพราะเป็นหวัดเนี่ย
อา
อ่ะเราก็รู้ที่มาที่ไปความเชื่อมโยงของมันอ๋อเป็นเพราะเป็นคนใจร้อน เนี่ยเราก็รู้ละ
อืม
เราก็จะเกิดปัญญาของมันเพราะฉะนั้นลมหายใจสามารถวิเคราะห์และสามารถเกิดได้เอ่อทั้งสิกขาทั้งสามอย่าง ใช่ไหมทั้งศีลสมาธิปัญญาก็เกิดได้ ถ้าเราเข้าใจมัน
ครับ
เนี่ยก็คือมีปัญญากับมันนั่นแหละใช่ไหมแล้วเราก็ยังไปประกอบกับการฝึกสติได้ด้วยใช่ไหมก็จะเป็นเป็นเรื่องของกาย <coughs> เวทนาไอ้ขั้นถัดไปคือจิต จิตเนี่ย คนชอบบอกว่าฉันดูจิตฉันดูจิตอะเวลาเกิดอารมณ์อะไรต่างๆนึกตามนะเวลาเกิดสภาวะอารมณ์ต่างๆบอกฉันดูตามมัน
ครับ
เนาะปะโกรธฉันรู้รู้ว่าโกรธรู้รู้โกรธโกรธรู้เจ๋ง
เละ <chuckles>
ไม่ทันหรอกไม่มีทางทันหรอก
ครับผม
รู้อีกทีฆ่าคนตายเนี่ย
เดี๋ยวขอขอคือผมกำลังงงว่าโอเคเรานั่งสมาธิอ่ะเรารู้กายเรารู้เวทนาเราก็พิจารณาไปเรื่อยและเราจะอะไรคือจิตที่เอ้ยเราควรจะดูจิตได้แล้วอ่ะ
อ่า อ่า
คืออะไร
เราต้องต้องไปให้ได้ระหว่างกายกับเวทนาก่อน
อ๋อโอเค
ไปให้ได้ก่อนนะถ้าไปไม่ได้การที่เราจะดูจิตแสดงว่าเราต้องรู้จักว่าจิตคืออะไรถูกไหม
อ่า อ่า
อย่างเช่น
อืม
ใช่ครับ
เรารู้ว่านี่คือลูกตานี่คือมือถูกไหม
ครับครับ
เรายังไม่รู้เลยว่ามือคืออะไรแล้วบอกให้ไปพิจารณามืออ่ะเราก็ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นเราอาจจะเข้าใจก่อนว่าอ๋อไอ้นี่เองเขาเรียกว่ามือ
ครับ
อ๋อไอ้นี่เองเขาเรียกว่าจิต
ครับ
งั้นการจะแยกออกระหว่างร่างกายเนาะความคิดและจิตให้ได้เราต้องเข้าใจก่อนว่ากายคืออะไร อ่าความคิดคืออะไรเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่ากายคืออะไรความคิดคืออะไรมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีหน้าที่ไปรู้ ที่เราไม่ได้ตั้งใจทำไมอาจารย์ลองคิดดูว่า
เออเออ
การกำลังนั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ร่างกายเรารู้ว่าเป็นอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ถูกไหม นั่งจะเมื่อยไม่รู้เมื่อยหรือเปล่าไม่รู้ จะปวดจะอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเรานั่งอยู่ถูกไหมอ่านี่แสดงว่าอาจารย์รู้ตัวว่านั่งอยู่คิดอยู่ฟังอยู่ถูกไหมเสร็จแล้วมีความชอบไม่ชอบก็ว่าไปหรือเฉยๆก็เรื่องนึงถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าสิ่งที่กำลังตามหาก็คือว่าจิตคืออะไร
ครับ
นะ
อืม
จังหวะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยอาจารย์ก็คิดอะไรบางอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ทุกคนมันคิดอะไรตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
คนที่บอกว่าฉันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วไม่คิดอะไรเลยจะบ้าเหรอ
เป็นพระอรหันต์แล้วเสียอย่างงั้น
ไม่พระอรหันต์ก็คิด
คิด
ไม่มีใครในโลกนี้เลยที่ไม่คิดแต่ว่าคิดยังไงคิดถูกหรือเปล่าคิดตรงหรือเปล่าคิดหลังจากมีสติหรือเปล่าอีกเรื่องนึงอ่าเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราคิดอะไรบางอย่างอยู่ถูกป่ะอย่างเช่นคิดว่าสงสัย ชอบน่าจะอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้แหละความคิดเกิดขึ้น ความคิดอันเนี้ยเราตั้งใจคิดถูกไหม
ครับ
แต่มันจะมีความคิดบางอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ดันคิดออกมาเช่นคุยกับอาจารย์ภูมิอยู่ว่าไอ้เต่ามันเล่นอะไรของมันวะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะซึ่งบางทีเราเราไม่ได้ตั้งใจนะแต่แบบเอ้ยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นึกภาพไหมคือคือความคิดที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดแต่มันดันคิดอ่ะ เขาเรียกว่าความคิดจร
ครับ
ครับผม
เออคำถามคือใครเป็นคนคิด ก็เราบอกว่าเราตั้งใจคิดอย่างนี้อยู่ ถูกไหม
ครับ
อ่ะแล้วใครเป็นคนคิดไอ้สิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
สังขาร
เราไม่รู้แหละอะไรสักอย่างใช่ไหมแต่เราอยากหาอีตานั่นให้เจอ
ครับ
อีตานั่นแหละที่เรียกว่าจิต
อืม
เราจะรู้มันชัดเจนว่ามันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไงอ่ะ เราก็ต้องมาอยู่ที่กายเยอะๆเพราะเราจะเห็นการทำงานที่มันแผ่พิสดารของมัน อืม
อ่ะอันนี้ผมขอพูดเล่นๆได้ไหมคือการที่เราจะมาดูจิตได้งั้นแสดงว่าคุณเนี่ยพิจารณากายกับเวทนาจน จิตน่ะมันสามารถที่จะแยกกายกับจิตได้ถึงรู้ว่านี่คือจิต
ถูกครับ ถูกถูก
อ่าเพราะฉะนั้น เอ่อกายกับเวทนาน่าจะเป็นฌานหนึ่งถึงฌานสามประมาณนี้
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องไม่ได้ฌานเลยก็ได้
ครับ
พอเราแค่พิจารณาไปเรื่อยเราจะเห็นการทำงานหรือกระบวนการทำงานของร่างกายใช่ไหมฮะเราจะเห็นกระบวนการทำงานของความคิด คิดดีคิดชั่ว
ซึ่งก็ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเข้าฌานก็เดี๋ยว
อะไรเงี้ยนะ ไม่จำเป็นก็คิดได้ปกติแต่ขอให้มีสติทันไง
อ๋อเหรอ ครับครับ
อ่ามีสติทันเราก็จะรู้ว่าร่างกายทำงานอยู่ความคิดทำงานอยู่
ฮะ
ระหว่างที่มันเห็นสองอย่างนี้เรื่อยๆคิด ทำคิดทำทำคิดทำคิดคิดทำ ไปเรื่อยๆตามทันไหม อ่ะทำทำก็คือหยิบจับนู่นนี่นั่นกินนู่นนี่นี่ก็คือร่างกาย
ครับครับ
คิดก็คือคิดไปเรื่อยๆระหว่างที่เรารู้การทำงานของร่างกายและคิดไปเรื่อยๆคิดทำทำคิดคิดทำทำคิดไปเรื่อย มันจะมีอีเจบ้าหนึ่งตัวหนึ่งแทรกมาตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
นั่นแหละเราหาเราทำแค่สองอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆเราจะเห็นอีกตัวหนึ่ง ไปเรื่อยๆ
อืม
พี่บีมีทริคไหมครับ
ทริคก็คือทำ <laughs> ไม่อะไร
ครับ
เออก็คือเรามือทำสองอย่างนี้แหละอืมก็คือบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมอันนึงก็ได้ที่
เริ่มเลย
ครับ
เราอยากจะรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดการร่างกายกับความคิดเยอะๆเยอะๆเยอะๆเราจะเห็นจิตมันทำงาน อ่าแต่ถ้าคนใช้สมาธิในการทำก็คือ
อืม ครับ
พอเรานั่งนิ่งสงบมากๆสงบมากๆร่างกายเรารู้แล้วแหละจะเกิดเวทนากับร่างกายใช่ไหมครับเช่นเมื่อยขาชาแขนชาปวดหลังปวดตดอะไรเงี้ย ก็ว่าไป พอมันเกิดปฏิกิริยากับร่างกายนู่นนี่นั่นนี่นั่นไปเรื่อยๆความคิดเราทำงานตลอดเวลาถูกไหมฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวก็จะมีความทำแบบไปผูกกับเวทนาว่าอยากเลิกนั่งทำไมหิวข้าวคิดถึงเมียอะไรไม่รู้แหละก็จะคิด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 ไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
แต่ระหว่างที่คิดคิดคิดไปเรื่อยมันก็จะมีบางอย่างที่มันทำงานของมันที่เราไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ อ่า สิ่งนั้นเรียกว่าจิต
อืม
อืมพอทำไปเรื่อยเราจะรู้อ๋อนี่คือจิตการทำงานของจิตคืออย่างนี้ในเบื้องต้นเนี่ยจิตมันคือตัวที่เป็นเป็นผู้รู้นี่แหละ
ตัวรู้
แต่บอกเนี่ยมันคือทฤษฎีใช่ไหมเราต้องเจอเองเราจะรู้ว่าอ๋อไอ้ผู้รู้คืออันนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะยึดสิ่งนั้นไว้ก็ไม่ได้เพราะจิตมันก็ไม่ใช่ของเรา
ครับ ครับ
เราควบคุมมันไม่ได้
อืม
มันอยากเสลอไปรู้อะไรเงี้ยเราก็คุมมันไม่ได้อย่างเช่นตะกี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่ากำลังคุยอยู่เงี้ยอยู่ดีจิตมันปึ้งไปหาเต่าเงี้ย
อ่า ครับ
ก็คุมมันไม่ได้เรามีหน้าที่แค่รู้มันเฉยๆ อืมงั้น
อืม
การที่จะไปถึงขั้นจิต ในจิตอ่ะ อ่าก็คือต้องผ่านกายกับเวทนาให้ได้ก่อน อืม
อืม
แล้วค่อยไปจิตในจิตทำในทำอีกเรื่องละ
ครับครับ
อ่า งงไหมไม่รู้ การจะสิ้นสงสัยได้ต้องลงมือทำนะ
ครับ
อ่าลงมือทำกาย
ใช่ครับ
กับเวทนาก็ทำไปทำไปเราจะเห็นการทำงานของจิตเอง
เวทนา ครับ
อืมจิตมันส่ายมันซัดมันพุ่งมันยึด มันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอย่างที่พี่บอกว่าการที่เราจะเห็นจิตได้อย่างนั้นน่ะไม่จำเป็นจะต้องเข้าฌานการที่เราอยู่อย่างเงี้ยเราก็เราก็จะเห็นจิตได้
อืม ใช่
ซึ่งเราก็ต้องมีสมาธิในในระดับหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกถ้าลอยไปเลยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยอ่ะคือแบบล่องลอยเพ้อเจ้อเออไปเลยอย่างเงี้ย
ในระหว่าง เออ
มันไม่มีทางรู้อยู่แล้ว
เข้าใจเข้าใจ
เขาเรียกว่าไม่มีสติ
อะไรไม่มีสติเพราะฉะนั้นการที่รู้จักจิตได้มันต้องมีสติใช่
เออ อ่าครับใช่ใช่โอเค
อืม
โอ้สุดยอดเลยครับ
เท่ากับว่าก็คือทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนได้หมด
อ่าต่อถ้าสมมติเราเราต้องพูดเรื่องธรรมต่อไหมอ่ะ
ใช่เพิ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสติปัฏฐานเนี่ย มันมีส่วนช่วยเหลือสำหรับคนเป็นซึมเศร้านะฮะ อืมที่เวลาคนมาบอกว่าเป็นซึมเศร้าซึ่งเยอะมากแล้วมีทุกวัน
อืม ครับ
คนชอบบอกว่าการกินยาก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ร่างกายให้เยอะๆแล้วเห็นความทุกข์หรือความสุขในร่างกายเยอะๆคือเวทนา มันได้ผลนะ อืม
เห็นมีคนถามมาเหมือนกันเรื่อง Panic Attack ปฏิบัติธรรมได้ไหม
อือหือ ได้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าทำไปอยู่ดีไปนั่งสมาธิไม่ได้ไงถึงบอกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมอ่าเห็นไหมจิตใจเป็นยังไง
อืม
เออรู้เห็นตามความเป็นจริงบ้างหรือเปล่าก็สามอย่างใช่ไหม
อืม สิกขาสาม
อ่าแล้วลงมือทำยังไงอ่ะอยู่ทางกายหรือเปล่าอ่ะคุณยังไม่รู้กายเลยแล้วก็ไปกินยากินยาอย่างเดียวมันดีขึ้นมันประคองได้แต่มันไม่หายนะ อืม ซึ่งจะบอกว่านี่ครับในเบื้องต้นน่ะคนอ่ะถ้าเราบอกว่าเราปฏิบัติธรรมเพื่อหวังมรรคมรรคผลนิพพานอย่างนี้แล้วกันเนาะ ในเบื้องต้นน่ะเฮ้ยไม่จำเป็นต้องถึงขนาดจิตก็ได้ อ่าอย่างเราบอกว่าเราอยากเป็นพระโสดาบันใช่ไหมฮะในเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
อาจจะยังไม่ได้รู้จักจิตขนาดนั้นนะแค่สะกิดใจอะไรบางอย่างมันมีอะไรสักอย่างแล้วกัน
มันมีสิ่งที่เรียกว่าจิต
อ่าประมาณนั้นเพราะว่าคุณสมบัติของโสดาบันเนาะเราก็รู้สังโยชน์สามต้องละให้ได้ละให้ได้คือเข้าใจมันไม่แทรกแซงมัน แปลเป็นภาษาบ้านๆว่าเราพิจารณาว่าเราเป็นหรือเปล่าหนึ่ง ไม่กลัวความจน โสดาบันไม่กลัวความจน คือจนก็โอเคก็เป็นทุกข์อะแต่ก็ไม่ได้กลัวเพราะรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้
ครับ
สองไม่กลัวความเจ็บ รู้สึกเป็นปกติมากแล้วก็รู้สึกเป็นปกติกับคนรอบข้างมากว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยได้ สามไม่กลัวความแก่ การแก่หรือการเสื่อมลงเป็นเรื่องปกติ
ครับ
และสี่ไม่กลัวความตายหรือกลัวความพลัดพรากเพราะมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
ครับ
คนที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้สี่อย่างนี้แค่นี้เองนะไม่กลัวจนไม่กลัวเจ็บไม่กลัวแก่ไม่กลัวตาย นี่คือคนที่เป็นโสดาบัน อันนี้เราไม่ได้พูดเองสักหลวงพ่อหนึ่งพูดจำไม่ได้
กลัวจนเจ็บตาย
อืมแค่นี้เลย
ต้องไม่กลัวด้วยใจจริง
ใช่เพราะไอ้สี่ข้อนี้มันคือการที่บอกว่าเรารู้เราเข้าใจว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ของเราแต่ยังละไม่ได้นะยังหวงอยู่ยังทาครีมแปะอายแชโดว์นู่นนี่นั่นอยู่ยังยังมีอยู่ต้องไปกรีดตากรีดปากอะไรก็ดึงหน้าไอ้นี่มีอยู่
ครับ
ๆก็ไม่ได้กลัวหรอกว่าแก่ก็โบท็อกนิดนึงอย่างงี้
ดึงตึงเป๊ะเลย อ่ะ
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยแต่ก็รู้นะมันไม่ใช่ของเราแล้วรู้มันเสื่อมไปก็เป็นปกติแต่เขาเข้าใจแล้ว
ก็รู้ว่ามันแก่
กายใจกายใจใจไม่ใช่ของเราประมาณนี้แล้วก็เขาไม่ได้สงสัยไงว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดเนี่ยมันมันผิดเพราะเขาพิจารณาเห็นในตัวเองว่าเฮ้ยเห็นไหมล่ะแก่ก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเจ็บได้ทุกคนตายได้เอาเป็นเรื่องธรรมดานี่หว่าทุกอย่างไม่จีรังยั่งยืนเราสามารถรวยเราสามารถจนได้อะเห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สงสัยเพราะมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
เราก็จะไม่สงสัยเลยอย่างเงี้ยเราก็จะเขาก็จะมีความเชื่อที่มันถูกต้องเพราะเขาจะไม่คิดว่าการไปดึงหน้าแล้วทำให้เขาไม่ตาย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เออเขาก็จะมีความเชื่อที่ถูกเขาจะรู้ว่าการที่จะทำอะไรให้ชีวิตมันดีขึ้นอยากหน้าสวยคุณไปดึงหน้าอยากตาสวยคุณไปกรีดตาไม่ใช่อยากตาสวยแล้วคุณไปไหว้ขอพระอะไรไม่รู้ว่าตาสวยไม่สวย
ทำในสิ่งที่ถูก
เออ เอาผักบุ้งไปไหว้เต่าแล้วบอกว่าให้ตาฉันดีขึ้นไม่ใช่
ตาสวย ครับ
แต่อยากทำตาให้มันดีขึ้นก็ไปทำตาไปกรีดตาไปก็ว่าไปอันนี้คือเข้าใจเรื่องเหตุและปัจจัย
ก็คือพี่บีกำลังบอกว่า มีความมีความเชื่อ
เออ
แล้วมันกำกับด้วยความเข้าใจด้วย
ปัญญา
เข้าใจก็คือพูดง่ายๆว่ารู้จักว่าสัมมาทิฏฐิคืออะไรนั่นแหละอันนี้คือคุณสมบัติง่ายๆของโสดาบันเห็นไหมครับว่าไม่ได้พูดอะไรเรื่องจิตเลย
ครับ ครับครับ
แค่นี้เลย
ครับ
อ่า ขั้นถัดไปพระสกิทาคามีก็ยังไม่ได้พูดถึงอยู่ดี
ครับ
แค่รู้แล้วว่าโลภโกรธหลงเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่เราว่ะ
ครับใช่
หลักการเนี้ย
ใช่ครับ
โลภโกรธหลงไม่ใช่เรามันเกิดขึ้นแล้วมันเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีมันโกรธมันปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลย บางทีอยากคุมก็คุมไม่ได้
ครับ
บางทีไม่อยากคุมด้วย
ครับ
ชอบสนุก
ครับ
ก็มีนะแต่เราจะเริ่มรู้ว่าไม่ไม่ไม่ใช่เราละ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปว่ะความโกรธมันขึ้นมามีอะไรไปหล่อเลี้ยงมันทำให้ความโกรธมันมากขึ้น
ครับ
อะไรเป็นอาหารของมัน อะไรเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่ใส่อาหารลงไปแล้วมันจะลดลงแล้วมันจะหายไป
อืม
เราเห็นวงจรของมันเราเข้าใจมันแล้วมันก็จะเบาบางลงนั้นความโกรธจะเบาบางลงความโลภก็อยากอยากได้อย่างเงี้ยเห็นป้ายเซลล์แล้วพุ่งเข้าใส่อย่างเงี้ย
อืม
มันจะเริ่มมีสติแล้วเริ่มแบบ
เห็น process
เห็น process ละ
รู้ตัวแล้ว
เออมันเออเดี๋ยว ไม่แน่ใจ
จำเป็นไหม
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวไปดูยี่ห้ออื่นก่อนก็ได้
ทดแทนได้เปล่า อ่า
สักพักไปจะเริ่มเห็นว่าเออไอความอยากได้ตอนพุ่งเข้าใส่เนี่ยมันลดลงเพราะเราไปเห็นอันที่ดีกว่า
อ่า
อ่าพอเห็นเห็นความแตกต่าง เห็นไหม
<laughs> เห็นอันที่ดีกว่า
อ่าเหมือนเหมือนคุณป๊อปเคยพูดให้ฟังเรื่องกระเป๋าใบหนึ่งใช่ไหมฮะ
เออ ครับครับ
เห็นตอนแรกนี่อยากได้อยากได้ใจมันอยู่อยากได้
เออ
พอไปเจอใบใหม่เฮ้ยอยากได้มากกว่าอันนี้ใช่เลยใช่เลย
ครับ ครับ
สักพักไปเฮ้ยมันอยากได้ขึ้นมาอีก เฮ้ยเอาทำไมใบนั้นที่เราบอกมันใช่เลยมันอยากได้มันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
ครับครับ
ความโลภมันเปลี่ยนแปลง
เทรนด์มันเปลี่ยน
ก็เห็น process ของมันเทรนด์ของความโลภก็เปลี่ยน ความหลงก็เปลี่ยนไอ้ที่ตอนนึงเคยไหว้ขอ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 นู่นขอนี่ขอนี่มันเริ่มแบบ
เอ๊ะ
อืม
เออ
ไม่ใช่
ใช่
ขอทำไมว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ไม่ไหว้เลยนะก็ยังไหว้อยู่แต่รู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าจริงๆก็ไม่ไหว้ก็ก็ทำได้นี่หว่าไหว้ก็ดีแต่ไม่ไหว้ก็ก็ไม่เป็นไร
เออ
ครับ
ไม่มีตังไปซื้อวัตถุมงคลก็ก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ยก็พอได้อะไรอย่างเงี้ยนะพอเข้าใจได้เห็นไหมว่าโลภโกรธหลงพอเราเข้าใจกับมันนะมันก็จะเบาบางลง นี่เป็นพระสกิทาคามีแล้วอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องว่าต้องรู้จักจิตหรือว่าเพ่งจิตหรือเห็นจิตอะไรกันยังไม่ได้ขนาดนั้นเลย
ครับ
อืม